ปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าความไม่ลงรอยกันของพรรคร่วมรัฐบาลเองสี่ปีไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วสามปีครึ่งสามปีหรือว่าภายในปีนี้จะเป็นจังหวะไหนที่จะนำไปสู่การยุบสภา ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยค่อนข้างถือไพ่ที่เหนือกว่าพรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยมากสามารถต่อรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องคาสิโนยี่สิบห้า สสของพรรคประชาชนหลุดจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ไพ่เหนือที่ภูมิใจไทยเคยถือเนี่ยไม่อยู่แล้วอาจจะโดนดีดออกไปเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อไทยก็อาจจะทำงานคล่องตัวมากขึ้นแต่ว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าถึงวันนั้นที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะมีผู้นำที่จะนำพรรคประชาชนต่อไปได้แน่นอนค่ะ คิดว่าณวันนี้นะคะทั้งปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าความไม่ลงรอยกันของพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยเราก็คิดว่าสี่ปีไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะคะเราก็คิดทุกคิดไว้ทุกซีนารีโอสามปีครึ่งสามปีหรือว่าภายในปีนี้ก็ต้องพยายามที่จะมองสถานการณ์คล้ายๆกับมองสถานการณ์ของของทรัมป์เลยนะมองเป็นฉากทัศน์ต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วจะนำไปสู่การยุบสภาไหมด้วยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นตอนนี้ก็แค่ลุ้นแค่ว่าจะเป็นจังหวะไหนที่จะจะนำไปสู่การยุบสภา มันก็มีคนช่วยเราวิเคราะห์นะคะไม่ว่าจะเป็นการที่ทางสี่สิบสี่ สสซึ่งตอนนี้เป็นสสปัจจุบันอยู่อยู่ประมาณยี่สิบห้าคนโดนหมดเกมในสภาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะไม่ใช่ทางฝั่งเราแต่ว่าอำนาจในการต่อรองของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยจะเปลี่ยนไปยังไงถ้าโดนขั้นต่ำโดนกลางๆกี่คนไม่โดนเลยเกมก็ยังจะอยู่ที่ทางพรรคร่วมมากกว่าแกพรรคแกนนำ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยค่อนข้างถือถือไม้ถือไพ่ที่เหนือกว่าพรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยมากสามารถต่อรองในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องคาสิโนอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ว่าถ้ายี่สิบห้า สสของพรรคประชาชนหลุดจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ไพ่เหนือที่ภูมิใจไทยเคยถือเนี่ยไม่อยู่แล้วอาจจะโดนดีดออกไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าไม่ได้ต้องการเสียงมากขนาดนั้นอีกต่อไปเพื่อไทยก็อาจจะทำงานคล่องตัวมากขึ้นสบายตัวมากขึ้น เราก็คิดว่าเราก็ผ่านมาทุกสถานการณ์ เอ่อ ยี่สิบห้า คนตอนนี้ถ้าจะโดนก็คือเป็นการยุติปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงปลายปีเราไม่รู้เลยว่ากระบวนการของในชั้นปปชเนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็คงไม่ได้ต่างกัน ก็อาจจะงานในสภาก็มี เอ่อ รุ่นอื่น รุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงานแทนได้นะ เราก็เราก็เห็นหลายๆคนเนี่ยยังไม่ต้องยังไม่ต้องปั้นเขาก็ฉายแสงด้วยตัวเองได้อยู่แล้ว หรือว่าในในฐานะที่เป็นสสที่อาจจะถูกยุติปฏิบัติหน้าที่นะคะจริงๆก็สามารถที่มีมีบทบาทนอกสภาได้เช่นเดียวกัน ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรยังไงค่ะ แต่ว่าใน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 ความที่ยังเชื่ออย่างอย่างสุดสุดใจเนี่ยว่ายังไงเนี่ยสิ่งที่ปปชกล่าวหาเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ข้อกล่าวหาได้ทั้งหมดแล้วเราคิดว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์
มีการ
มันจะถึงที่สุดก็ต่อเมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองนี่มีคำตัดสินออกมา ซึ่งคิดว่าไม่เร็วแน่นอนก็ต้องใช้ระยะเวลาออกไปอีกเป็นปีเหมือนกัน ก็ยังคิดว่ามันก็ไม่ถึงขั้นนั้นแน่นอนนะคะ เชื่อว่าหัวหน้าพรรคก็ยังเป็นคนเดิมคือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะ แต่ว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าถึงวันนั้นที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะมีผู้นำที่จะนำพรรคประชาชนต่อไปได้แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นโอ้จริงๆเนี่ยทางฝั่งเรานี่เบาๆนะเสียงจะเบาๆแต่ว่าทางแดงน้ำเงินตอนนี้ตีกันหนุบหนับมากนะคะในเรื่องของสวใช่ไหมคะเอ่อทั้งมีทั้งคดีไปปักไว้ที่ ดี เอส ไอ เอ่อเห็นว่ากกตเองเนี่ยก็จะจะลงดาบ หกสิบ สวแรกก่อนแล้วด้วยนะคะแล้วก็ทางสวเองก็สู้กลับโดยการเอาคดีไปปักไว้ที่คุณภูมิธรรมกับคุณทวีด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่แหละค่ะเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันน่าจะนำไปสู่การเจรจาต่อรองได้มากกว่าทางฝั่งของพรรคประชาชนเองเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไป <laughs> ต่อรองกับเขาเหมือนกัน ค่ะก็ต้องบอกว่าเริ่มแล้วเริ่มมาสักพักก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะคือตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่จะหานักการเมืองแคนดิเดตสสที่จะเริ่มทำงานในพื้นที่ในเขตที่เรายังไม่มีสสอยู่วิเคราะห์ยุทธศาสตร์อะไรต่างๆแน่นอนว่าเราก็คงจะเน้นจุดแข็งของเรานะคะคือเขตหนึ่งทั่วประเทศอันนั้นเป็นหลักอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงในหลายๆพื้นที่ที่เราจะยังตีไม่ได้อย่างเช่นภาคกลางเป็นส่วนใหญ่หรือว่าภาคใต้ในจังหวัดอื่นๆนอกจากภูเก็ตอันนี้แล้วก็ภาคอีสานเองเนี่ยว่าตอนนี้เราก็ลุกได้ในหลายจุดด้วยกันแต่ว่าก็อยากได้พื้นที่รอบนอกด้วยซึ่งพื้นที่รอบนอกเนี่ยจะต้องใช้วิธีการทำงานซื้อซื้ออกซื้อใจนะคะกับกับชาวบ้านเนี่ยในวิธีการที่ไม่เหมือนกับในเมืองเนาะดังนั้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานในพื้นที่ค่อนข้างมากอันนี้ก็จะเป็นยุทธศาสตร์ที่ทำให้เราต้องเริ่มเร็ว ก็ไม่ไม่ได้กังวลเลย แล้วก็พอถึงการเลือกตั้งใหญ่เนี่ย มันจะเป็นเป็นคนละเกมกันด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คนก็จะบอกว่าเนี่ยบ้านใหญ่รวมตัวเครือข่ายมาเล่นงานกันในสนามของท้องถิ่นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็คิดว่าพอถึงสนามใหญ่เลือกตั้งเลือกตั้งใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอีกเกมหนึ่งก็คือจะเป็นการที่ทุกพรรคเนี่ยไม่มีใครที่เป็นพันธมิตรกันตลอดกาลแล้วเขาก็ต้องส่งผู้สมัครของเขานะคะพอเป็นหลายๆเจ้ามาแข่งกันเนี่ยเราก็คิดว่าการเมืองเครือข่ายระบบอุปถัมภ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดความเข้มข้นลงนะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะตีตีฝ่าแล้วก็ชนะได้ในพื้นที่เหล่านั้นแต่ว่าเป้าว่าสุดท้ายได้สสเท่าไหร่ก็คงจะต้องมีการประเมินในในภายหลังต่อไปถ้าจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวก็ต้องสองร้อยห้าสิบเป็นเป็นต้นไปอยู่แล้วค่ะ